สวัสดีครับไรอัลกาจบัณฑิตครับผม ก่อนมาประกวดก็ช่วงนั้นคือปกติเนี่ยเราก็จะประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆงานวัดงานอะไรเงี้ยครับเพื่อว่าเอาเงินมา ช่วยเหลือครอบครัวด้วยเพราะว่าทางพ่อกับแม่ก็หาแล้วก็มันก็ไม่พออะไรเงี้ยฮะซึ่งประจวบเหมาะกับตอนนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีซึ่งงานวัดงานอะไรเงี้ยเขาก็ไม่จัดเราก็ไม่มีงานที่แบบไปประกวดร้องเพลงไปอะไรเงี้ยฮะก็ค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมันเท่าเดิมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเงินเรามันก็น้อยลงน้อยลงครับก็เลยตัดสินใจที่จะ มาประกวดรายการครับก็เลยส่งคลิปมาซึ่ง ในในระยะเวลาที่เรารอทางรายการเรียกเนี่ยเราคิดว่า คงคงไม่ผ่านหรอกอะไรเงี้ยเราก็เลยจะไปสมัครร้านสะดวกซื้อครับแล้วเผอิญว่าประมาณวันสองวันที่เราคิดว่าจะไปสมัครเขาก็โทรกลับมาว่าเออให้มารายการนะอะไรเงี้ยก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ครับ มาประกวดตอนรู้ตัวว่าต้องมาประกวดก็ตื่นเต้นเอาตรงตื่นเต้นเพราะว่าเพื่อนเนี่ยเป็นแชมป์อยู่ด้วยเพื่อนเราเนี่ยเราก็รู้ศักยภาพเพื่อนเราว่า ฝีมือเขาประมาณไหนอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรได้ห้าพันกลับบ้านเงินห้าพันมันก็เยอะ ตอนนั้นมันมันแบบสามารถจ่ายได้หลายอย่างเลยในบ้านเราห้าพันอะไรเงี้ยซึ่งแต่ถ้าโชคดีได้เป็นแชมป์ก็ขอเป็นสักสิบสมัยอ่ะได้เงินสักแสนหนึ่งแล้วก็ไปใช้หนี้ให้ครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามาเพราะว่าเป็นหนี้หนึ่งแสนบาทอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดคิดแค่นั้นเลยแต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงตอนนี้เลย ดีใจครับดีใจดีใจที่เป็นโอกาสของเราด้วยจริงๆเรียกว่าเราตามหามาตั้งแต่เริ่มร้องเพลงก็ได้ครับเราก็อยากเป็นศิลปินแล้วก็อยากแบบ หาเงินให้ครอบครัวอะไรเงี้ยอยากให้พ่อแม่สบายครับผม จุดเด่นเหรอครับ ส่วนตัวเราก็ไม่รู้ว่าจุดเด่นเรามันมันมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังคนอื่นแบบ พูดถึงเราอะไรเงี้ยอย่างเช่นคณะกรรมการเขาบอกว่าเสียงเราฟังแล้วมันมันสบายอะไรเงี้ยครับฟังสบายแล้วเขาก็เหมือนกับว่าฟังง่ายอะไรเงี้ยมันแบบไม่ได้คิดมากอะไรฟังแล้วมันแบบเหมือนทำให้จิตใจเขามันโล่งอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหมนะแล้วแล้วแต่คนแล้วแต่ความชอบ แตกต่างกว่าที่คิดเยอะเลยครับบางทีตอนนั้นเราเป็นเด็กเราดูในจอดูพี่ศิลปินคนอื่นเห็นว่าโอ้ยชีวิตเขาค่อนข้างจะแบบสบายค่อนข้างจะแบบไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาอยู่ตรงจุดจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องให้คิดเยอะมีเรื่องให้ทำเยอะเราต้องจัดการความรู้สึกต่างๆกับความคิดของคนกับคำพูดกับ ต่างๆนานาซึ่งมันยากกับการที่สมมุติว่าในบางทีเรามีเรื่องหนักใจอยู่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยเราต้องทำการแสดงแล้วเพื่อที่จะโชว์ความเขาเรียกว่ามอบความสุขให้กับผู้คนที่มาดูเราเนี่ยเราต้องโละทิ้งความเครียดเหล่านั้นออกไปเพื่อที่จะเอาความสดใสความแบบมีความสุขมอบให้ทุกคนณที่นั้นด้วย ตอนเดินสายประกวดก็คือความอดทนนี่แหละครับเพราะว่าผมก็แพ้มาเยอะเหมือนกันนะครับกว่าจะมาถึงถึงถึงทุกวันนี้ทุกครั้งที่แพ้เราก็ เอาตรงก็มีเฟลมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้เพราะว่าเรา อดทนใช้คำว่าอดทนเลยแล้วกันครับอดทุกวันนี้ต้องอดทนครับกับหลายๆอย่างเพื่อว่าถ้าเกิดเราไม่อดทนแล้วเราไปคิดมากไปให้ความสำคัญกับบางอย่างมากเกินไปที่มันไม่จำเป็นกับความรู้สึกของเราอะไรเงี้ยเราก็จะคิดมากจะคิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยครับบางอย่างอยากจะปล่อยวางก็ปล่อยวางพอดีเราเครียดแบบอุ้ยทำไมเราประกวดมาสามงานแล้วมันไม่ชนะเลยอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรเพราะอะไรอะไรเงี้ยต้องฝึกฝนมากกว่าเดิมแล้วก็ไม่ต้องเครียดพยายามทำมันดีขึ้นเพราะเราไปคิดกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันก็ไม่ดีขึ้นมาเป็นเรื่องผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย โอ้ยมีอีกหลายอย่างที่อยากทำเลยฮะแต่ชอบแบบฟังคณะกรรมการคอมเมนต์อะไรจะแบบคอมเมนต์อะไรเงี้ยอนาคตก็อยากจะเป็นเป็นคอมเมนต์แทนอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของเราด้วยเพราะว่าทำแล้วมันจะไม่เบื่ออะไรเงี้ยใช่อย่างร้องเพลงเราก็ชอบแต่วันหนึ่ง เสียงเราก็ต้องสึกหรอไปตามกาลเวลาตามช่วงอายุเนาะพอวันหนึ่งมันใช้การได้น้อยลงเราก็อยากจะถ่ายทอดความความรู้ที่เราศึกษามาให้เด็กๆรุ่นใหม่ ตอนรู้ก็คือเราตื่นเต้นแล้วก็กังวลมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยยังคุยกับเพื่อนในพรุ่งนี้จะถ่ายแบบแล้วทำไงดีเนี่ยแต่มาร์กหน้าเลย <laughs> มาร์กหน้าเลยเครื่องสำอางจะได้ติดหน้าเออเราถ่ายมาจะได้สวยดูดีดูดีหน่อยพยายามตั้งใจทำแต่ก็พอมาทำแล้วตื่นเต้นเราทำไม่ถูกเราไม่เคยถ่ายแบบมาก่อนเคยถ่ายแต่แบบพวกแบบ green screen หรือว่าอะไรเงี้ยที่มันแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องจริงจังขนาดนี้เนี่ยห้าชุดพอแบบว่าถามแม่วันนี้ถ่ายกี่ชุดเนี่ยห้าชุดห้าชุดเลยเหรอหนูทำไงมั่งอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็พอพี่ๆก็พยายามบิวให้เราให้เราไม่เกรงอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีตอนแรกตื่นเต้นเพราะว่า มันคิดท่าไม่ถูกอะว่าแบบมันจะยังไงยังไงอะไรครับคราวนี้พอได้ทำทำไปเรื่อยก็รู้สึกดีรู้สึกแบบว่า เหมือนกับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะได้มาถ่ายแบบอะไรเงี้ย ผลงานตอนนี้แหละครับก็จะมีละครนะครับทางช่อง Workpoint ก็เพลงลำคำเขื่อนแก้วนะครับวันเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงไม่หมดหนี้ครับจันทร์ถึงพฤหัสหกโมงเย็นครับพวกซิงเกิลนะครับในช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับเพลงที่ปล่อยมาล่าสุดก็เป็นเพลงตัวตึงนะครับเป็นเพลง ของบอยแบนด์ก็คือ Lion Sunform ครับผมสามคนฝากไว้ด้วยครับ